สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำ Mangpor เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้อง Mangpor เท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์ Mangpor ไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมาจัด tier list นะฮะอันดับ Ranger ที่ในความคิดเห็นผมเนี่ย เฮ้ยตัวละครเนี่ยมันปั้นไปแล้วมันเล่นได้ง่ายนะฮะคือที่ผมเนี่ยตัดสินใจทำคลิปเนี่ยเพราะว่าณปัจจุบันนะ เนี่ยณปัจจุบันมันเนี่ยใน PVP เนี่ยคือจะมีคนถามผมมาเยอะว่าต้องปั้นตัวนู้นต้องปั้นตัวนี้ต้องปั้นตัวไหนตัวไหนเพื่อที่จะทำให้ลีกเราเนี่ยมันสูงขึ้นหรือว่าเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะฮะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ รับคำถามตรงนั้นมาก็ระยะหนึ่งแล้วผมก็สังเกตว่าเอ้ยบน PVP เนี่ยนะหรือว่าการที่เราจะปั้นทีมในการดัน PVP เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างนะฮะจากที่ผมได้ดูเนี่ย ID ใหม่ๆนะฮะหรือว่าจะเป็น ID ที่แบบเล่นมานานเนี่ยมันจะมีอยู่1จุดก็คือตัวละครเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวละครที่ meta นะฮะตัวละครที่มันเก่งหรือจะเล่นเป็นสายการบินนะฮะคือถ้าผมพูดงงๆนี่ต้องขออภัยนะฮะเอาเป็นว่าคลิปเนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละคร ที่ทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายบน PVP และไต่ลีกได้สบายนะฮะจะเห็นได้จากการที่ผมเนี่ยเล่นมาระยะหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมอยู่ลีกเพชรเนาะถ้าดันก็ไปมา3ถ้าดันจริงก็จบมา2นะฮะก็จะเห็นนะครับว่าลีกเพชรบนๆเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยอย่าง U50 หรือว่า U60 หรือว่า U80 เนี่ยถ้าเทียบจริงๆเนี่ยมาอยู่ลีกระดับนี้ได้ถือว่าเก่งมากนะเพราะว่าป้าย U50 เนี่ยถามว่าเล่นประมาณกี่เดือนผมให้ประมาณ 3-4 เดือนถ้าเป็นสายขยันอัพเวลจริงๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ก็สามารถมายืนบน ลีกระดับสูงได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ทีมป้องกัน 5 ตัวนะครับ สามารถพาเราไต่ลีกมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็สังเกตจาก ID รองจริงจัง V2 เนาะที่ผมปล่อยไปแล้วนะครับ ผมนะฮะก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวละครเนี่ยที่ปั้นแล้วคุ้มนะฮะแบบปั้นแล้วได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วทำให้เราดัน PVP ง่ายเนาะเพราะว่าเราจัด tier list กันเป็นแสง tier list มืด tier list พวกตัวละครน่าเล่น แต่ในครั้งเนี้ยผมจะ หยิบนะเฉพาะตัวที่ปั้นแล้วคุ้มนะฮะแล้วมันมีหน้าที่ของมันนะฮะต้องพูดเลยก่อนที่จะไปจัด tier list เนี่ยตัวละครเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นป่วนนะฮะเป็นสายพลังนะครับแล้วก็จะเป็น damage นะแล้วก็เป็นตัวบินตัวช่วยบินผมจะให้ tier ประมาณนี้นะฮะทำไมผมถึงให้ tier ประมาณนี้นะครับเพราะว่า tier เนี่ย อ่ะถ้าพูดถึงโคนี่สล็อตเนี่ย นะโคนี่สล็อตเนี่ยเรารู้กันแล้วว่ามันเป็นสายป่วน stun ที่ดี แต่ถ้าเราเทียบเป็นสายไหวพริบเนี่ยมันคือมันไม่มี damage ถูกปะ ถ้าเนี่ยให้เทียบนะมันเป็นมืดไหวพริบเหมือนกับบาวร็อกนะ มันเป็นมืดเนี่ย ไม่ใช่บาวร็อกลุงหนวดนะฮะบอสมืด มันเป็นมืดเนี่ยไหวพริบเหมือนกัน แต่ทำไมบอสมืดเนี่ยถึงเป็นตัว damage ที่โหด ก็เพราะว่าเขามี skill damage ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะแล้วมันยิงโหดมาก และมีเกียร์ยิ่งแรง ส่วนโคนี่สล็อตเนี่ยเขาเป็นไหวพริบมืดเหมือนกันแต่ skill เขาไม่มี damage เขามีทาง stun ผมเลยแบ่งเป็นป่วนแทนนะไม่เลยไม่ได้แบ่งว่าเป็นสายไหวพริบสายพลังหรือว่าสายว่องไวประมาณนั้นนะก็จะมีตำแหน่งที่ผมคิดว่าจำเป็น damage ป่วนและก็แทงนะฮะอ่ะซึ่ง ระดับความสำคัญเนี่ยผมให้ตัว damage สำคัญสุดนะรองลงมาผมให้เป็นตัวป่วนนะท้ายสุดเลยผมให้เป็นตัวละครแทงนะถามว่าแทงจำเป็นไหมจำเป็นนะแต่ในมุมมองผมเนี่ยอัดตัว damage ไปก่อน และก็ตัวป่วนตัวแทงค่อยไปหาเอาทีหลังนะอันนี้ในความคิดผมนะแต่สิ่งที่ผมจะให้สำคัญที่สุดเลยคือตัวบินตัวบินเนี่ยจะเล่นง่ายมากนะฮะทำให้เราแบบ ดันตีป้อมนะแต่สิ่งที่จะทำให้ตัวบินเนี่ยเล่นง่ายก็คือต้องมีตัวช่วยบินนะผมก็ให้ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณ tier list จากคุณแมคโคนอสนะน่าจะเป็นช่องของคุณแมคโคนอสที่เขา แปะไว้นะตรงนี้นะขอบคุณมากเลยนะฮะที่ทำ tier ไว้แล้วผมก็มาเติม Ranger ไปบางส่วนนะฮะเพราะว่ามันอาจจะมีไม่ครบนะอ่ะมาตัวละครแรกเลยนะฮะทางสายการบินก่อนช่องแรกเรามาพูดถึงบินปั้นคุ้มแน่นอนนะทุกวันยังมีคนถามนะฮะว่าเล่นดีไหมนะฮะก็คือจะเป็นตัวละครอย่างโคนี่พูดหรือว่าโคนี่บินดุของเรานะ เปิดได้มานะหรือว่าไปหาซื้อ ID ได้มาเนี่ย เอาสุดเลยนะ ทำ9ดาว max ไปเลยนะครับ ใส่เกียร์ให้แน่นนะฮะ เล่นตีป้อมแป๊บเดียวง่ายครับอันนี้ก็จะทำให้เราดันลีกได้ง่ายมากตัวละครบินตัวแรกที่ผมแนะนำให้ปั้นนะฮะส่วนตัวละครต่อไปนะครับที่ผมมองว่าควรที่เฮ้ยปั้นมาเล่นได้คือ ในมุมมองหลายๆคนอาจจะคิดว่าตัวละครเนี่ยมันอาจจะไม่เก่งหรือว่ามันอาจจะแบบไม่ได้โหดแต่ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่า มันโหดนะถ้าเกิดว่ามีเกียร์ดีนะถ้ามีเกียร์ที่มันโหดๆเนี่ยผมมองว่าตัวละครเนี่ยใช้ได้แล้ว ที่สำคัญใช้กบฟ้าด้วยนะแต่มันไม่อยู่ในนี้เดี๋ยวผมขอไปหาสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นทางด้านโคนี่บินดุนะ <laughs> ไม่ใช่โคนี่บินดุโคนี่พูดอลิสแมวนะอันนี้โคนี่บินดุอันนี้โคนี่พูดอลิสแมวคือตัวบินเนี่ยมันมีหลากหลายตัวเป็นสายว่องไวสายพลังสายไหวพริบนะแต่ตัวละครบินที่ตีป้อมแรงคือสายว่องไวและ2ตัวละครที่ผมแนะนำให้ปั้นมากที่สุดคืออันดับ1โคนี่บินดุ9ดาวก็คือโคนี่พูด9ดาวปั้น9ดาว max ได้เลยนะส่วนตัวละครที่2ก็คือโคนี่อลิสแมวตัวละครนี้ดีมากนะฮะมันจะมีในส่วนของการต่อต้านไอเทมด้วยทำให้แบบเรากดใช้ไอเทมไปแล้วมันยังทะลุไอเทมมาตีป้อมเราได้ต่อนะตัวละครเนี่ยผมเจอในลีกระดับบนๆนะฮะที่ ใส่เกียร์ที่มันแน่นมากๆเกียร์7ดาวใส่หลบดีนะใส่หลบดีใส่ต้านดีนะครับมันจะแบบตีไม่ค่อยโดนอ่ะผลักไม่ค่อยไปอย่างเงี้ยหมากรุกเนาะก็คิดได้ว่าเฮ้ยตัวละครเนี้ยน่าสนใจผมเลยให้เป็นตัวละครบินตัวที่2ที่ควรปั้นส่วนตัวละครบินอื่นๆเนี่ยผมมองว่าปั้นไม่คุ้มนะฮะเพราะว่าการปั้นตัวบินแสงมืดเนี่ยอย่างตัวละครเนี่ยแซลลี่ไอแซลลี่หิมะเนี่ยถามว่าดีไหมมันดีในการที่มันเอามาป่วนเสก ภาคพื้นข้างล่างเนี่ยให้เป็น ต้นคริสต์มาสแต่ถ้าเราเอากบม่วงไปปั้นตัวละครเนี่ยผมมองมันไม่คุ้มเอากบม่วงไปปั้นตัว damage สายป่วนหรือสายพลังจะคุ้มกว่านะถ้าเกิดการเลือกปั้นกบม่วงเนี่ยผมมองว่าตัวเนี่ยตัวเดียวครับส่วนกบฟ้านะครับตัวนี้ตัวเดียวนะส่วนกบฟ้าที่เหลือเอาไปปั้น collabo หรือว่า Ranger เดือนปกติที่มันโหดจะคุ้มกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบินผมจะให้แค่2ตัวนี้ที่น่าปั้น ID ไหนเปิดได้มาปั้นเล่นได้เลยนะครับแล้วจะเห็นนะครับว่าทีมเราเนี่ยมันจะเล่น PVP ง่ายขึ้นมากนะตำแหน่งต่อไปนะครับจะเป็นตัวช่วยบินนะเรามีตัวบินแล้วบางทีมันอาจจะไม่โหดเราก็จะเห็นนะว่าถ้าเรามีตัวบินเนี่ยปั้นตามที่ผมบอกเนี่ยแต่เรายังแบบสู้เขาไม่ได้สู้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะภาคพื้นข้างล่างเราเนี่ยต้านไม่อยู่ตัวบินเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการบินจะไปตีป้อมฝ่ายศัตรูเนาะเราก็ต้องมีตัวข้างล่างเนี่ยที่มันยื้อได้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครยื้อตัวแรกที่ผมแนะนำและ combo ดีกับบินดุและก็โคนี่อลิสบินนะก็คือ ตัวนี้เลยครับ ไม่ใช่นายอำเภอนะแต่เป็นตัวละครโคนี่เจ้าสาวนะ ซึ่งผมหาไม่เจอโคนี่เจ้าสาวอยู่ไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะนี่นะครับผมนะโอ้โหผมเพิ่มมาใหม่ตัวหนึ่งแต่อยู่ตรงนี้มองไม่เห็น <laughs> ตัวละครแรกเลยผมให้เป็นตัวละครโคนี่เจ้าสาวนะคือตัวละครมันอาจจะใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ก็คือตัวละครโคนี่เจ้าสาวแดนตะวันตกนะที่มาในรอบของบอสมืดเลยนะตัวแรกที่ผมคิดว่าดีที่สุดเพราะอะไรครับ1เป็นสายพลังนะครับเกียร์ support สายพลังผมว่าน่าจะหาง่ายนะฮะ2เลยนะครับคือมันมี buff วิ่งด้วยนะฮะ skill เนี่ยมันเป็นสายพลังไม่พอมี buff วิ่งทำให้ปล่อยออกมา buff วิ่งตัวเองและวิ่งไปชนนะและข้อดีที่3ของตัวนี้คืออะไรครับมีต่อต้านหยุด5วินาทีในร่าง9ดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยปั้น9ดาวแล้วได้ต่อต้าน5วิเล่นกับบินดุสบายเลยนะ อันต่อไปครับสิ่งที่ดีที่3นะ <laughs> ข้อดีมันเยอะมากเลยอันที่3ก็คือเขามี barrier ทักษะสมบูรณ์แบบที่โอกาสติด 100% นะฮะโอกาสติด 100% ปล่อยออกมาเป็นอมตะ7วิข้อดีที่3ผมเลยให้ตัวละครเนี่ยเป็นตัวช่วยบินที่ดีอันดับ1เลยนะส่วนอันดับ2นะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัวนายอำเภอนะถ้าเกิดว่ามีคนถามผมว่าเอ้ยผมมีบินดุปั้นไปแล้วแล้วมีนายอำเภอกับเนี่ยโคนี่เจ้าสาวเนี่ยผมจะเลือกปั้นตัวอะไรดี2ตัวนี้ผมแนะนำปั้นบินโคนี่เจ้าสาวนำและตามด้วยนายอำเภอแต่ถ้าใครแบบต้องเลือกจริงๆนะฮะเจ้าสาวนำนะนายอำเภอไว้ที่หลังนะแต่ถ้าใครอยากประหยัดงบปั้นตัวเดียวก็ปั้นแค่เจ้าสาวตัวเดียวก็พอแหละนะแล้วก็เก็บกบไปปั้นอย่างอื่นแต่ถ้าใครอยากให้ตัวบินเรามันแบบ มีตัวยื้อข้างล่างได้นานมากขึ้นก็ปั้น2ตัวไปเลยเจ้าสาวกับตะวันตกนะ ส่วนตัวละครต่อไปนะครับที่ผมมองว่าพอเอามาเล่นได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบราวปลากระทงนะซึ่งมันไม่มีในนี้นะ มันจะเป็นบราวถือปลานะบราวถือปลาเพิ่มมาแล้วนะครับตัวละครนี้เลยผมมองว่าดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันสามารถเปิดหาได้ในตู้ทั่วไปถ้าเกิดว่าแบบ เราเกลือจากการเปิดหา ตัวโคลาโบอะไรพวกเนี้ยมันก็มีโอกาสเด้ง drop ให้เรานะผมให้เป็นอันดับ3นะฮะก็คือหาได้ส่วนตัวละครต่อไปที่ผมก็มองว่าดีเหมือนกันนะฮะก็คือจะเป็นตัวอย่างนี่เลย เจมนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ มูนนะ เจม3ทหารเสือกับมูน3ทหารเสือผมจะให้เป็นแค่5ตัวนี้เป็นตัวช่วยบินที่ดีนะครับตัวอื่นไม่ต้องปั้นนะฮะอันนี้คือภาคพื้นที่ดีเพราะอะไรครับอันนี้มีในส่วนของดื้อด้านอันนี้ก็ดื้อด้านอันนี้ก็ดื้อด้านนะครับ ผมจะให้ประมาณนี้ นะเอาหายไปไหนตัวนึงอ๋อนี่ไปอยู่ข้างบนผมให้ประมาณนี้นะสำหรับตัวช่วยบินนะที่น่าปั้น นะ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของสาย damage นะครับตัวละครแรกเลย บาวร็อกครับ ตัวละครแรกเลยนะครับลุงหนวดนะฮะหรือว่าบอสมืดของเรานะครับเป็นตัวแรกที่ควรปั้นเลยนะบอสมืดควรปั้นนะจะเห็นเลยว่าบน top ตำนานบอสมืดบอสมืดบอสมืดและสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีให้เขาด้วยโดนแน่นอนนะฮะโดนแน่นอนคืออะไรคือเกียร์ที่มันเขียนค่าโจมตีทักษะโดนแน่นอนนะครับและยิ่งมีอัปเกรดธาตุมืดให้เขาไปอีกบอกได้เลยว่าเล่นง่ายมากนะจะเห็นได้เลยครับว่าปั้นแค่5ตัวเนี่ย ID ใหม่ๆสามารถดันลีกเพชรลีก master ได้ถ้าเกิดว่าเรามีเกียร์ที่มัน support สุดๆนะก็จะไป ID ไปไวมากนะครับแต่ต้องวางแผน ระยะหนึ่งแล้วก็ต้องดวงดีก็จะได้ไปไวนะบอสมืดครับตัว damage ตัวแรกที่ผมแนะนำให้ควรปั้นนะไม่ควร ข้ามนะตัวละครนี้นะฮะส่วนตัวละคร damage ตัวที่2ที่ผมมองว่าปั้นมาเล่นแล้วคุ้มนะเอาแบบคุ้มเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ บาร็อกนะผมก็มองว่าบาร็อกเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่มันยังไม่มี damage แสงใหม่มาแทนอ่ะมันก็ยังเป็น damage แสงที่ดีนะ ผมมองว่าตัวละครนี้ก็ยังเล่นได้และยิ่งมีอัปเกรดแสงเข้าไปมันก็ยังเล่นได้อยู่ ถึงตัวเขาจะเปราะบางตายง่ายนะครับแต่เรื่อง damage แสงเราก็ยังต้องพึ่งเขาเพราะว่าเกมเนี่ยยังไม่เอาตัวละคร โหดๆนะครับมา ตัวละครแสงโหดๆ damage มาแทนบาวร็อกบาวร็อกก็ยังใช้ได้อยู่นะ บาวร็อกผมยังมองว่าปั้นละคุ้มนะส่วนตัวละครไฟนะไฟ damage ที่ผมมองว่าคุ้มที่สุดนะฮะก็คือจะเป็นตัวละครอย่างเมงูมิน damage ที่ ผมมองว่าเล่นได้และหยุด5วิเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ตอนเนี้ยมันมาทาง combo แร่พันนะกับตัดแร่หยุด5วิอาจจะไม่หายแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมเห็นหยุด5วิเนี่ยติดกันระนาวแล้วนะยืนไกลมี5วินะครับ damage แรงมากเมงูมินยังเป็น damage ไฟที่โหดอยู่นะผมให้เป็นตัวละคร damage ไฟที่ดีเผื่อใครจะไปหา ID นะฮะอ่ะ ตัวละครต่อมานะครับที่อยากให้ปั้นนะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของ นี่เลยนะครับรูเดียสนะฮะ damage ไม้นะครับผมนะรูเดียสเนี่ยเป็น damage ไม้มีหยุด5วินาทีนะฮะทำไมคนถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ปั้นมาซิล damage 999 จุดนะฮะแต่คือมาซิลเนี่ยผมมองในเรื่องของ combo มาซิลก็ดีครับแต่ combo มันไม่มีอนาคตมันอาจจะแบบออกทีมได้ง่ายนะแต่รูเดียสเนี่ยมันมีหยุด5วิถ้าเกิดว่าหยุด5วินาทีเนี่ยกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่า รูเดียสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาเข้าทีมได้เพราะว่ามี5วินะครับส่วนมาซิลก็เป็น damage ไม้ที่ดีเหมือนกัน999 จุดนะครับมีเกียร์ใส่ให้ก็ช่วยทีมได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร damage ที่ผมแนะนำให้ปั้นนะฮะคือถ้าเราแบบมองโดยรวมเนี่ย มันมีตัวละคร damage อีกเยอะเลยที่แบบมันสามารถมาอยู่ในนี้ได้แต่ผมอิงตามความคุ้มค่านะคนอาจจะปั้นแบบอย่างตัว ด็อกเตอร์เซโนก็ได้ที่ผมเปิดได้แต่ผมมองว่ามันอาจจะยังไม่คุ้มถ้าเกิดว่าเทียบกับระดับเนี่ย ผมก็เลยไม่เอาเข้าอันนี้เราจะคัดแค่ tier ที่ปั้นแล้วคุ้มและเล่นใน PVP มันจะเห็นผลสำหรับคนที่ปั้นไปนะผมก็เลยไม่ได้คัดแบบตัวละครที่มันแบบเอ้ยมันดูน่าสงสัยว่ามันเก่งไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับนะอ่ะส่วนตัวละครทางด้านป่วนกันบ้างนะอ่ะป่วน นี่เลยครับตัวแรกสล็อตผมให้เป็นอันดับ1เลยป่วน stun นานมากและยิ่งทำ9ดาวได้ยิ่งโหดครับมี อัปเกรดนะไม่ใช่อัปเกรดดิแม่นยำทักษะนะครับเกียร์แม่นยำทักษะใส่เข้าไปเนี่ย stun นาน stun แม่น stun ยกแผง สล็อต ไปเลยนะครับส่วนตัวละครที่2นะครับที่ผมคิดว่าป่วนดีก็คือตัวเรมนะ เรมเนี่ยผลักยกแผงนะผลักแบบ ผลักไปเลยนะครับแล้วก็ทำ damage น้ำได้ด้วยนะครับเรมนี่เราเห็นกันแล้วผลักกับป้อมผลักกับป้อมอันนี้ถือว่าเป็นตัวละครป่วน ที่ดีแล้วก็ทำ damage น้ำได้ด้วยนะฮะ ตัวละครป่วนตัวที่3ที่ผมอยากให้เอามาเข้าทีมก็คือเซนคูคือเดือนนี้มันอาจจะแบบไม่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าจบเดือนเนี่ยตัวละครเนี่ยต้องมีติดทีมแน่นอนสำหรับเซนคูนะเพราะว่าเกม buff มาจนมันผลักแบบยกแผงข้อเสียมันคือเปราะบางเปราะอะไรคือผมเข้าใจตรงที่มันเป็นธาตุไฟพอไปเจอเรมเนี่ยเซนคูมันแพ้ทางเรมที่เรมมันเป็นธาตุน้ำแต่ผมมองว่าเรมมันเก่าไปแล้วนะส่วนเซนคูเนี่ยมันเป็นตัวละครใหม่แล้วผมคิดว่ามันจะอยู่ได้นานและใครที่ไม่มีเรมเนี่ยตัวละครเซนคูน่าหาเก็บไว้เพราะว่าเป็นตัวป่วนที่ผลักศัตรูไปแนวหลังดีมากและใส่เกียร์ดีปั้น9ดาว max ตัวมันโหดผมเลยให้ตัวละครเซนคูเนี่ยเป็นตัวป่วนที่ควรเก็บไว้นะผมเนี่ยก็เปิดหาแต่เปิดไม่ได้สักที <laughs> ก็เลยอาจจะต้องตัดใจแต่ก็นั่นแหละ อยากให้เปิดเก็บไว้ตัวละครป่วนตัวนี้ปั้นดีแน่นอนนะฮะส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะให้ ปั้นไว้ก็คือตัวคังงูระคังงูระเนี่ยติดแร่พันธุ์ดีแล้วก็มีในส่วนของ reset skill นะ reset skill เนี่ยมันมีหลากหลายตัวนะแต่ผมมองว่าตัวเนี้ยปั้นคุ้มมันทำ reset คุ้มมี combo แร่พัน combo แร่พันเนี่ยจะติด โหดนะฮะติดดีนะฮะไม่ใช่ติดโหดติดดี combo แร่พันเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าตัดแร่ถ้าตัดแร่เนี่ย Ranger ต้องยืนในสนามเยอะๆเนาะมันถึงจะติดดึงชิงแร่มาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น combo หยุด5วิแร่พันแค่เราปล่อยตัวมันก็เด้งฝั่งตรงข้ามนะและยิ่งเป็น ID ใหม่ๆเนี่ยพอเจอ combo แร่พันร้องครับไม่มีแร่ปล่อยเพราะว่าเกียร์มันไม่ถึงอ่ะ มันไม่อยู่ระดับบนๆแร่พันยังโหดอยู่นะอ่ะสำหรับตัวป่วนเนี่ยผมมองว่าประมาณนี้นะส่วนตัวละครอื่นมันถามว่ามันดีไหมมันดีนะอย่างยมอย่างเงี้ยยมก็เป็นตัวละครป่วนดีนะแต่ คือ ด้วยความที่ผมมองว่ามันใช้กบม่วงนะคือมันผมว่าเอากบม่วงไปเน้นลุงหนวดก่อนนะฮะ หรือว่าไปทำสล็อตก่อนนะผมให้โยมทูตด้วยเป็นตัวป่วนที่ ดีนะฮะเป็นใบอันนี้ป่วนใบนะฮะป่วนใบที่ดี อันนี้ reset skill แร่พันอันนี้ผักสตูนะผมให้นี่เลย ป่วนใบดี เรมก็คือป่วนผลักไปแนวหลังเซนคูป่วนผลักไปแนวหลังคางูระนะครับก็คือ reset skill แล้วก็แร่พันธุ์ที่ดีนะอันนี้ในมุมมองผมนะประมาณนี้นะยมทูตก็ดีนะครับแต่ผมมองว่าณปัจจุบันมันใบดุจริงแต่มันเปราะบางเกินไปแล้วนะฮะมาในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของแท้งนะตัวละครแรกเลยที่ผมอยากจะให้ทำ9ดาว max คือ กินโทคีครับนะคือบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ให้ตัวละครอย่างบราวช้างเป็นตัวแรกคือบราวช้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น ID ใหม่ทำ9ดาว max ตัวแรกสิ่งที่ได้คือทีมถึกอย่างเดียวนะแต่ต่างจากกินโทคิเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแท้งตัวแรกนะสิ่งที่เราได้คือ stun ศัตรูได้สร้าง damage ใส่ศัตรูได้และก็มีความถึกด้วยมันได้3อย่างแต่บาวช้างเนี่ย damage ผมว่าไม่แรง เด่นของเขาเลยคือความถึกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือก2ตัวเนี้ยผมเลือกกินโทคิเป็นอันดับ1รองลงมาผมให้เป็นบราวช้างที่ควรทำ9ดาว max นะฮะเป็นตัวละครแท้งที่ดีนะ2ตัวเนี้ยผมมองว่าปั้น9ดาว max ได้นะ แต่ก็ไล่ตามที่ผมแนะนำก็ได้นะครับนะส่วนตัวละครแท้งตัวอื่นเนี่ยผมมองว่าปั้นแล้วไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้มเพราะอะไรครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครแท้งแสงอย่างอาดูบิสอย่างเงี้ยลุงหนวดยิงหายนะ อย่างแบบ อัศวินอย่างเงี้ย ลุงหนวดยิงหายนะครับปั้นไปอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะอาจจะมาอย่างนาฬิกาปู่เนี่ยได้อยู่นะฮะหรือว่าจะเป็นอย่างอาคออย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ผมยังแพ้อยู่นะอาคอบางทีมอ่ะเพราะว่าเขาใส่เกียร์แน่นจริงๆนะครับจนผมสู้ไม่ได้นะส่วนตัวละครอื่นๆนี่ก็เฉยๆนะส่วนใหญ่ก็จะโดนบอสมืดยิงตายนะหรือว่าตัวละคร damage ที่ใส่เกียร์โหดๆยิงตายนะฮะก็จะมีประมาณเนี้ยนะเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า Ranger เนี่ยในเนี้ยมันเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดนะครับว่าเราหยิบเนี่ยตัวละครที่ปั้นใช้งานจริงๆเนี่ยหรือว่าเอามาเล่นจริงๆเนี่ยมันมีไม่กี่ตัว นะที่ใช้งานจริงๆนะฮะอย่างบน top ตำนานอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยว่าเขาก็จะคัดนะอันนี้อย่างลุงยุทธเนาะเขาก็จะคัดตัวละครเนี่ยที่แบบ มันโหดจริงๆเอามาเล่นนะเนี่ยเห็นไหมมีไม่กี่ตัวนะครับ นะประมาณนี้นะสำหรับ tier list ที่ผมมองว่า ID ใหม่หรือว่ากำลังหา ID ปั้นเนี่ยมีตัวละครอย่างเงี้ยปั้นเล่นคุ้มแน่นอนและลีก PVP ขยับแน่นอนอันนี้ผมคิดว่า โอกาสเยอะหลายเปอร์เซ็นต์อะคือเพราะว่าผมเล่นมานานแล้วก็สังเกตด้วยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tier list ID ใหม่นะครับที่ อยากจะ ปั้นนะฮะปั้นทีมดัน PVP นะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ